สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ หลังจากปีใหม่นะครับพ่อเมาก็นึกถึงผมครับว่า ปีใหม่แล้วก็เลยเอาของฝากมาให้นะครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับคนเลยครับผมของฝากนั้นเกี่ยวกับนกอย่างเดียวอย่างนั้นนะครับผมเอา <laughs> มาสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
นะครับ
โอ้สวัสดีปีใหม่พ่อครับ
ครับสวัสดีไปไหมครับโชคดี
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
โชคดีทุกคนเฮ้ย FC อาจารย์นะขอให้เราร่ำรวย
ครับ ครับผม
อยู่ดีมีแห้ง
ครับผมครับผมครับผมสาธุครับสาธุครับ
สุขทุกคนนะสาธุ
วันนี้มีอะไรมาฝากนี่ของคนหรือของนก
ของนกครับ
ของนก <laughs> ของคนนี่ไม่ไหวแล้วเนาะ
ของคนมันนั่นแม่นแล้ว เรื่อยๆแล้ว
เป็นยังไงพ่อมีอะไรมาฝากวันนี้ปีใหม่แล้ว
ดินเดียดที่พ่อดินเดียดไปพ่อ้ไปไกลแม่นกกินแล้วมันบ่ตายบ่เบื่อ
โอ อ๋อ
ก็เลยเอาอีกประมาณ2 ไร่พุ่นละ
อู้
มันสมัยก่อนเขาเจ้าก็จะเห็นบ่เกลือบ่เขาจะ
อ๋อเป็นบ่อเกลือ
มา
อดีตเคยเป็นบ่อเกลือ
สมัยอันเป็นนักน้อยประหามหกนี่
ครับ
ไปเอาไม้ กับยายมายี่ส่วนเพิ่นเบิดแล้วล่ะ
ครับ ครับ
80 กว่าหมดหลายปีแล้วล่ะ
ไปยังไงเอาวิธีพ่อเมาเคยทำเกลือไหม
เคยไป
ทำยังไงเอาทำยังไง
เขาเจ้าที่เอาดินเอียดมา
ครับ
ใส่ห้องบ้านเนี่ยให้แนม มาใส่ห้องไม้บ่ไม้ใหญ่ๆคือไม้ขวานบ่
ครับ
บานนี่เอาข้างไว้บานนี้เอาน้ำใส่ให้มันย่อยปักปัก ให้มันย่อยขึ้นน้ำเกลือเห็นไหม คือ
โอ้
เป็นห้อง
หมายถึงว่า
เป็นห้องเนี่ยเขา
เอาดินน่ะที่ดินเค็มน่ะ
ดินเข้มเราไปใส่ห้อง
เอามาใส่รางไว้ใช่ไหมรางไม้
แม่ล่างล่ะขันสมัยก่อนเขาขันสมัยเขามือสมัยไม่ก็เสียแบบปันถังสีก็ได้ปาดครึ่งก็ได้
ครับ
ถัง 200 ลิตร
แล้วให้มันหยดลงข้างล่างเหรอพ่อ
แม่นยศต้องหาเหมือนเขาจะก็ต้องเอาเพิ่นก็ไปต้มในส่วนผ้าเห็ดเลย
อ๋อ
ต้มแล้วก็เป็นเกลือ
ครับ
ต้มห่อนเป็นเกลือเด้ นี่ดินนั่นนี่ละ
อืม
แม่น
ครับอันนี้คือวิธี
ดินเดียด แม่น
ทำเกลือนะครับ
ทำเกลือสมัยก่อน
เขาเรียกว่าเกลือสินเธาว์นั่นเองครับถ้าเกลือสมุทรก็คือเกลือตามทะเล
แม่น
อันนี้เกลือสินเธาว์คือเกลือที่แบบต้มแบบนี้
อยู่พหาโพกนั่นละ
ครับเอาแล้ว
มัน
ที่รางมันอ่ะเจาะรูด้วยเหรอพ่อเลยมันทำไมถึงหยด
มาเพิ่นเจาะรูเด้เจาะหน่อยๆย่อยๆนะปักปักขึ้นน้ำเกลือนี่เด้
อ๋อ
เพิ่นได้ต้มเอาแล้วเพิ่นก็จะเอาไป ต้ม
ครับก็คือเอาทรายมันไม่ลงเหรอ
บ่เขาเจ้ากองมาแล้วจำมาได้ปะ
อ๋อจำวิธีไม่ได้
พอซีพหาแม่นหาแต่พื้นเขาเจ้า
ครับ
หาแต่ไม้
ครับน่าจะแบบว่ารูนี่น่าจะอยู่เหนือทรายเนาะทรายน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็น้ำก็ขึ้นมาพักหนึ่งใช่ไหมพ่อใช่ไหม
บ่รู้ว่าบ่รู้จำบ่ได้
จำไม่ได้ แต่จำได้แค่ว่าน้ำมันจะหยดลงมา
หยดลงมาแต่ว่าเพิ่นเอาน้ำซุ่มนี่ล่ะน้ำที่น้ำกันนี่ล่ะ
ครับ
ใกล้ๆเฮา
เดี๋ยวเอาไปต้ม
เอาไปต้ม
ใส่กระทะใส่หม้ออะไรก็แล้วแต่
แม่นมันเลยเป็นเกลือ
ทีนี้มันจะเป็น
เป็นเกลือ
เกล็ดเกลือขึ้นมาเลย
แม่นเกลือบ้านเฮาเนี่ย แม่ เกลือบ้านน่ะ
ครับผมครับผม
จำไม่ได้หรอกป.5 ป.6นี่ละป .4 5 เพราะว่า
ครับนานแล้ว ไปเอาตรงนี้
นั่น
ทีนี้คุณภาพดินเอียดเนี่ยมันต่างกันครับพี่น้องครับมันจะมีถ้าเป็นดินยิ่งบ่อเกลือยิ่งเค็มถ้าเค็มมากเนี่ยมันจะไม่ดีครับถ้าเค็มมากอย่างเช่นหน้าดินนี่คือมันจะโล่งไปเลยครับคือไม่มีหญ้าขึ้นไม่มีอะไรขึ้นเลยอันนั้นคือเวลาคราบเกลือมันขึ้นจะขึ้นขาวเลยอันนี้ไม่ควรเอานะครับอันนี้ไม่ควรเอาโดยประการทั้งปวงเพราะว่า
อันนี้มันขึ้นที่แรกแต่หมดฝนมันขึ้นขาวอยู่บานมันก็เป็นอันขี้ทรายตลอดเลย
ครับ ครับครับที่ผมบอกว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดเค็มเกินไปตรงที่มันเค็มคือมันจะขึ้นเกลือนี่คือเวลานกที่ไม่เคยกินเนี่ยมันจะขนร่วงอยู่ตลอดเวลา
ก็เข้ม แต่ว่าเห็นนกเขาลงเลยอาจารย์
ฮะ
เห็นนกเขาลงเลยผมได้ไปเอานะ
ครับมันลงกินอยู่แล้วครับบ้านเราอ่ะมันถ้ามันมีบ่อเนี่ยก็คือมันจะลงกินอยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้เราเลือกนะครับจุดไหนก็คือจุดที่มันมีหญ้า
มันลงกินมัน ลงกินเลย มัน นี่เหรอ ไม่ได้ใส่หินเนี่ยตะกี้ใส่หินมา
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใส่หินเนี่ย
ครับเลือกจุดที่มันมีหญ้าขึ้นได้
นั่น
คือไม่ใช่เลือกตรงที่มันหญ้าขึ้นไม่ได้อันนั้นคือเค็มมากแต่ถ้าตรงไหนที่มีหญ้า
นี่ก็เข้มเลย
หรือถ้าเป็นไปได้พอเมาอยู่ตามทุ่งนาที่มันเป็น ถ้าปลูกเราคือเราปลูกข้าวคือมันจะขึ้นตาม ต้นข้าวครับกอข้าวอ่ะตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นดินที่ว่าเป็นนั้นมาเป็นผงเลย
นกก็ลงกินเนี่ยอันนี้ผมเนี่ยอันนี้ก็เข้มเนี่ย
ครับ เอามาดูคุณภาพ ของ
หลายเนี่ย
ดินเอียดหน่อยนะครับ
เห็นนกแล้วเขาลงกินนะ เข้มไม่ได้จ้ะ
อู้เอามาเยอะเหมือนกันนะนี่
เอา
อันเก่ามีเหลือเพราะอันเก่าที่เอามาแต่ก่อน
นี่ดิ
โอ้
นี่ดิให้กิน่
นี
หินไม่กินเลยนี่
ครับ
ผมเอาบ่อเนี่ยไม่กินเลยว่าอาจารย์เอ็มบ่กิน
เค็มเกินขาถุงนี่ขาดหมดเลยนะนี่
แม่น
อันนี้ไม่ได้แล้วครับอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
เหนียวส่งมันแปลว่า
ว่ามันติดกับไอ้นั่นแล้วถุงปุ๋ย
มากกว่าอาจารย์นะแม่น
โอ้โหไหนล่ะไหนล่ะ
สอบที่พี่ เข้มอยู่เลยอาจารย์
ดูคุณภาพดินหน่อยครับ
กินดีเด้อ งามอยู่เลย
สวยครับสวยมันเป็น
คิดดิ
ไม่ใช่ดินทรายครับมันเป็นดินแบบยังไงพ่อ
นทรายล่ะ เจ้าวันนั้นเป็นดินทราย
ทรายแบบ คือไม่ใช่ทรายเป็นเม็ดนะใช่ไหม
เขาเอิ้นดินทราย ทรายติดล้วนบ่
ทรายติดร่วนใช่อยู่
ทรายติดล้วน
ไม่ใช่ทรายล้วนๆแต่ว่าเป็น
แม่นทรายติดล้วน
ดินทรายติดดินร่วนครับสวยอยู่ครับสวยอยู่
แม่นดินทรายติดล้วนแม่น นี่แหละเอามาฝากอาจารย์
ชิมหรือยังชิมหรือยัง
ชิมหน่อยเข้มเนี่ยนกก็กินดีแล้วให้สอดป๊อกๆเลย
ครับครับครับโอ้สีดีสีดี
นี่บ่มาเนี่ยนะเอ็มบ่ปีไก่มาบ่มันขาดแล้วได้ไปเอาอีก
ครับผม
นี่แหละเอ็มบ่หมดแล้ว
มัน ครับมันหมดแล้ว
หินก็ไม่กินเด้
ครับ ให้แต่ดินอย่างเดียวเลย
แม่น
จบเลยชอบไหมพ่อมันกินดีไหม
เอานี่เลยนี่บักเลี้ยวหอยเนี่ย
กินดีกินดีไหม
มือนั่น มือก็ไปจับได้ก้อนปีใหม่นี่ซะเลยมัน
โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ยแปรเศร้าเลยนี่
โอ้
พร้อมกันล่ะครับอันบักยังก็
ที่แบ่งไปอะเนาะ
ที่แบ่งไป
ก่อนปีใหม่อะนะ
บ้านคำแค้นไหม
ครับผมครับผม
นี่ฝึกพร้อมกัน เขาจะบ่ไปต่อเสีย
ครับคุณภาพดีอยู่ครับพี่น้องครับเพราะว่ามันดิน
อาจารย์เอาไป อาจารย์ไม่สอนสอบเลย
ฮะ
ไอ้ฝ่ายอาจารย์แหลมนั่น
เอาไปกี่สอบนะ
เอาไป3 สอบเลย
3 สอบเลยโอ้โห
แม่นะฝาอาจารย์แลนนะ
ครับฝากอาจารย์แหลมด้วย
แม่นเห็นเอฟซีมันหลายเยอะผม
ครับผม FC อาจารย์แหลมเนาะ
เตียผมกลายไปเอาหา
ครับพอเมาก็ไปขนมาเรื่อย
เอาไส้ขวดเอาขวดเอาแม่น
ครับโอ้โห
เอามาสอนมันก็กินบ่หมดเนี่ย
ครับมาดูนกตอนนี้เป็นไงพ่อนกยังไม่เก่งใช่ไหมพ่อช่วงนี้
แม่น
นกยังไม่เก่งยังไม่กล้าแบ่ง
เก่งอยู่มันเมื่อท่านออกฝึก
ครับ
นก ไปต่อเบิ้งตัวนั้นก็เก่งอยู่วงในเก่ง
ครับ ครับแต่ยังไม่กล้าแบ่งใช่ไหมพ่อช่วงนี้เนาะ
มันเข้าคู่ แม่น
ครับ
คือบ่เก่งคือว่า
ยังไม่ได้ออก
มัน ออกอยู่แต่ว่ามันนั่นเสียเจ้าของนะ
โอ
เว้ลาเอาไปเพิ่นว่าบ่ดีแต่สมว่าเจ้าของว่าเก่งไปยืนน้ำเพิ่นน่ะมันผิดเจ้าเอ้ยบ่สารบุรีอาจารย์หนุ่ม
ครับ ครับ
เพิ่นแบ่งไป เพิ่นไปอาบแดดบ่นกบ่เคยอาบแดดบ่
ครับ
บานมันก็ย่าน บานเพิ่นว่าขึ้นพวกไม้ก็บ่ขัน อยู่นี่ว่าแต่ว่านกป่าขึ้นว่างเสามันก็ขันเนาะ แต่จะเลยหาตัวเนาะ ก็เก่งก็เก่งอยู่
ครับ ครับอ๋อตัวที่
ก็นู่นไปก็ สุดท้ายสระบุรี
แบ่งไปเท่าไหร่เมื่อกี้นี่กี่ตัวประมาณ
งวด 3 ตัว
3 ตัว
มาอันอ้างบันที่ลูกนกนั่นล่ะ
ครับ
ไม่ได้หาได้ปืนไปเรียกกันมือไหนสอง
ครับครับไหนตัวไหนพอชูโรงให้ได้ตอนนี้
มา
ตัวหลิวนี่เหรอ
บิว
ครับ
ว่าเขาคู่เลยพุ่นตัวนั้นก็เจ๊งนกละเอียดเดือนเก่งแล้วที่แหลมมันจะเป็นนกฝึกเหรออาจารย์
ครับครับ
เดี๋ยวนี้หัว
ได้กี่ตัวแล้วเจ้าหลิวได้กี่ตัวแล้ว
ฮะ
เจ้าหลิวกี่ตัวแล้ว
พวกมันซ่ากลัวเลยติ
เอามาดูหน่อย
นี่ดิบิว
ดูอีกหน่อยหลิวตันไหมหรือหลิวห้อย
ห้อยพุ่นบิวตันนั่นฝึกจ้ะ บิวตันไม่สายฮอดขวบ
หลิวตันต่อได้จากที่ไหน
เอานี่ละนกเอานี่ละเก่ง
เอาวันนี้ขอดูสัก
นี่ดิ
2-3 ตัวดูหลิวห้อยกับหลิวตันเอาหลิวตันมาดูหน่อย สวยไหม
อยู่ตันงามในตัวแขะว่า
นะครับ วันนี้รู้สึกว่าอาการจะตึงๆไปด้วยวันนี้พ่อ
หัว
ฮะ
สองกักแล้ว
<laughs> สองกักแล้วครับพี่น้องครับผมว่าแล้วเสียงแบบรัวๆแบบนี้ผมว่าใช่เลยอ่ะ
เอาไปฝึกนกได้ไหมพี่อาจารย์
ครับ เอาไหนไปเอาหลิวตันมาดูหน่อย
ดูตันเนี่ยอาจารย์
อย่าไปเอาตันหลิวมานะ
ตัวไหนไปเลี้ยวหอยว่าอาจารย์เนี่ยท่านขันเนี่ย
<laughs> ฮะ โอ้นกป่าเหรอครับโอ้พ่อเมาแ
ถึง ดูตันมันขันแล้วดูตันท่านทอดตัวนี้ละนกรัก
กตึงๆนิดหนึ่งครับผมดูจากอาการแล้วอาจจะรัวๆต้องขออภัยนะครับขออภัยแทนแกด้วย นะครับนี่คือ
ต่อเนื่องเนาะ
แกว่าได้20นะครับ20ตัวแล้วครับเฉลยเห็นว่าเมื่อวานได้ตัวหนึ่ง นะครับนกตัวนี้ นะครับนี่ ก็ต้องดูต้องคัดไปครับนกอ่ะนะ บางทีแบ่งไปเราก็ต้อง ยอมรับสภาพนิดนึงบางทีอาจจะเก่ง บางทีอาจจะไม่เก่งครับมันก็เป็นธรรมดานะครับถ้าราคา มันไม่ แรงจนเกินไปครับมันก็ พอลุ้นอยู่ครับพี่น้องครับนะ ถ้าได้ไม่ดีใช่ไหมครับถ้าได้ไม่ดีมันก็ถือว่าไม่บาดเจ็บหนักนะครับ
เนี่ยยานตะลักอ่ะ
แต่ถ้าได้ดีก็คือได้ของดีในราคาถูกเลยครับนก
นี่รู้ตันแท้ คู่เดียวเหรอ
ตัวนี้หลิวตัน
แต่ว่าท่านจุดคู่เดียว
หลิวตันต่อได้กับมือไหมนี่
มา
อยู่โซนไหนพ่อ
ปากหน้าไปร่วมกัน มันมีหลิวตันหนึ่งเดียวเนี่ยเอาท่านใด หลายปีแล้ว
โอ้ครับ
มาได้อีกตัวหนึ่งหลิวตัน
เอาอีกสักกักไหมนี่
บ่มี
<laughs> ลิ้นหลัวแล้วครับพี่น้องครับผมมาแล้วผมมา
ว่า ว่าไม่อาจารย์ได้ขีบให้มาเอาอัน
ต้องถ่ายครับต้องถ่ายมาแล้วก็ของฝากเนาะ เอามาดูหลิวตันหน่อย
นี่แท้ได้ เต็มที่
ขวบเท่าไหร่นะขวบ
พฤษภา
โอ้ขวบ
วัดเขา
เนี่ยพฤษภาเนี่ยที่ถึงเนี่ย
มาคู่เดียวแล้ว
คู่เขาเดียวแล้ว
แต่ว่าหอยในไกลนี่เดียวตันได้อาจารย์นี่ ติ๊กเลย
เสียงอะไรพ่อ
เสียงกลาง
เสียงกลางใช่ไหม ดูครับดูหมึกสอตาก็ลอดลงข้างล่างครับหลิวตัน
แช่เลย
นี่เห็นไหมครับสั้นๆ
เพิ่นมาถามแมงบ่ไม่อาจว่าให้ได้ว่าเขาจะเอาน้ำมาหลายปีแล้วนกตัวนี้ ตัวนี้เหรอไปเอานี่
โอ้เสร็จตัวนี้
แมนเสร็จตัวนี้
หลิวห้อย
แมนตัวนี้
นกต่อหลิวห้อย
นกตัวนี้หลิวห้อย
หลิวตันเหยียบ
หลิวตันเหยียบตัวนี้
ครับ
แต่ทราบว่าฝึกปักยังอ่ะเตียยันไปแบ่งให้ พอยังก็ บ้านคำเพี้ยนไหม พอยังก่อนนะ
จำไม่ได้แล้วพ่อโง่นี่หลิวตันแน่นอนเลยชัวร์ๆเลย
ฝึกความกันครับยังก็
ครับ
บักจับบักจับ นี่
อ๋อเจ้าจับ
รุ่นเดียวกันนี่
เจ้าจับของพ่ออูดใช่ไหม
พ่ออูดพ่ออูด
พ่ออูดคำแคน
ผมได้เจ้าไว้ตัวนึงนี่ตัวนี้ไปเลี้ยวหอย
โอ้ตัวนี้รุ่นเดียวกันกับเจ้าจับ
แมนรุ่นเดียวกันเศร้ากว่าตัวแล้ว ตัวนี้ก็จะเล่มัน
ครับเจ้าจับผมก็เอาไปจาก บ้านของ คุณพ่อเมาสองกักนี่แหละครับวันนี้
<laughs> กักแล้ว
นี่ครับหลิวตันโอ้ไหนเมื่อวานได้ตัวหนึ่ง ตัวไหนอ่ะสวยไหมนกเฉลยมานะ ตัวล่าสุด เมื่อวานนี่
แต่ว่ามันด่าห้างเลยบอกพญาลาบ
โอ้ลาบแล้ว
บอกว่าเสาลาบเลย
ครับ
นี่ก้อนปีใหม่นี่เสลยมันนี่ตัวนี้อาจารย์ ไม่รู้ว่าตัวไหนเลยนี่งามมากเลย
ครับร้อยวันพันปีครับวันนี้
ขี่ตั้งก้อน
เมาสองกักแล้วครับ
นี่เฉลยมัน ก้อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่
บักส้มใส่เอิญมัน
โอ้เจ้าสองท้ายส่งท้าย
แมนเฉลยบักเดียวนี่แหละ
โอ้ ส่งท้ายวันที่เท่าไหร่30หรือ31 31ใช่ไหม
บอกว่า21 28
โอ้27 28ธันวา
งามกว่าอาจารย์
มาจากบ่อไหนนี่ตัวนี้
นี่ฝากเพื่อน
ข้างหลังนี่ใช่ไหม
นี่เราสากรนั่นน่ะ
ครับ
งามกว่า
เฉลยเจ้าริว
ตัวนี้
ริวเยอะไหมพ่อริวเยอะไหมนก
ใช่
เนี่ยนกตัวนี้
มันเล่นเป็นสาวตัวอาจารย์
ยังไงเป็นรอบเป็นจังหวะมันเป็นช่วง
ก็เลี้ยวไปช่วง
โอ้ริวก็ริวยาวไปเลย
แม่น
เวลากุกก็กุกยาวไป
แม่น
โอ้มันจะไม่สลับไปสลับมาใช่ไหมพ่อ
บ่ เป็นนกสองจังหวะ
นกจับเฉลยสวยอยู่ครับพี่น้องครับ จับเฉลยดีอยู่ครับนก สวยอยู่สวยอยู่ นะครับ
นี่เหรอนี่เราบักช่วงท้ายนี่
ครับ
นี่เหรองามบ่อาจารย์
แต่ตัวเมื่อวานนี้รู้สึกว่าตะเกียบตูดมันจะห่างไปใช่ไหมพ่อ
แม่น
ก็เลยนั่นใช่ไหมก็เลย
แม่นเนี่ยบอกว่าพ่อใหญ่
ทำกับเป็นอาหารแล้วนะครับเรียบร้อยอันนี้เฉลยนะครับจับสวยอยู่นะครับ
เพิ่นว่าจากลาบผู้เฒ่าเพิ่นอยากลาบ้
โอ ครับสมัยก่อนที่คน
แม่น
เฒ่าคนแก่คนนั่นเขาจะชอบกินลาบนกเขาครับพี่น้องครับ
แม่นเพิ่นว่าหามันมันนะ
เออครับ
คือลาบเป็ดนี่ล่ะ
คือมันเคยกินนะครับคนเคยกินมัน ช่วงนี้ก็คือท่านแก่แล้วไม่สามารถที่จะไปต่อได้เนาะตามอายุแหละครับ
แม่น
เราไปต่อท่านก็คิดแบบว่าอยากเคยกินน่ะ
ว่าอยากให้ลาบ เขาเจ้าขอผมไปเลยผมบอกซื้อลาบผมมาให้ผมว่าจังซี่ก็ซื้อไปปล่อยผมให้อยู่ผมก็แพงอยู่
เออ เออ ครับ แต่จริงๆไม่อยากให้ลาบนะเนาะไม่อยากให้ฆ่าเนาะพ่อเนาะ
แม่นผมบ่อยากให้บ่อยากหาดอก
ครับแต่ว่า ก็อย่างว่าแหละก็คือคนเฒ่าคนแก่เราครับอยากจะทานนะครับอยากจะกิน
เฮาหักเนาะ แม่น งามบ่อาจารย์ว่า
นะ สวยครับสวยสวยจับเฉลยสวย
ตัวนี้ก็แม่นเด้ บอกนี่เพิ่นก็ว่าริ้วเด้นี่ซะเลยมันตัวนึง
ฮะริวอีกเหรอ
มันทันขันอยู่ ได้วางผมใส่เพิ่นว่ามีรูหอย
โอ
ก็ตัวนี้ล่ะใส่ถิ่มไว้
้ ครับครับ
เศร้ากว่าแล้วเด้อ
ครับ
นี่ตัวรักผมน่ะ
ตอนนี้เป็นนกหลักไปแล้ว
แม่น
นะครับนี่นะครับเจ้าหลิวห้อยี่
นี่ ข ตั้งก้อนนะอาจารย์
ครับ
เห็นบ่
ว่าอุจจาระเป็นแผงเนาะครับเป็นรังผึ้งนั่นแหละ
ห่อบ่เหียไหม แม่น
ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับตรงนี้ไม่พูดมากเดี๋ยวก็จะบอกว่าไม่
ตัวนี้งามนะอาจารย์เนี่ย
น่าทำความสะอาด
มันบ่ขู่ไหม
ครับหลิวห้อยครับตอนนี้เป็นที่น่าสนใจอยู่นะครับผมก็เริ่มจะชอบเลี้ยงนกหลิวห้อยแล้ว
เนื้อดินเขาเนี่ยให้ขันอยู่
ครับ
ดูหอยมันเนี่ย
ฮะ
นี่ตัวนี้เขาว่าดินหอยเนี่ยตัวนี้ไม่จัดหมดเลย
หมายถึงว่ายังไงพ่อเขาเคยได้ยินใช่ไหม
นี่ตัวนี้จับ เพิ่นก็ได้ยินว่าเนี่ยเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นได้ว่าอันเอามาให้ซะคันได้พอที่ให้เงินดอก
ครับ
300ผมว่าอยู่เร็วท่านขันใช่
ยังไม่ได้ยินบ่อไหนอีกนี่ใกล้ๆอีก
ฝากไปยังไงฝากตัวริ้วไว้นี่ล่ะ
โอ้ ครับ
ผมว่าเบิ่งไล่มันคือริ้วเด้อาจารย์นกริ้ว
ครับ
สังเกตไล่มันเด้
ครับ
มัน นกริ้วมันสิไล่มันสิผิดเขาอยู่เด้แม่นบ่
ครับ
ไล่มันสิเป็นม้วนๆหรอกก็ซับๆดอก ดอกเป็นงามดอกนกริ้ว
ครับ ลายจะสวยใช่ไหมพ่อลายจะสวย
แม่นไล่มันสวย
สนับปีกจะเป็นมนกลมใหญ่ใช่ไหมพ่อ
แม่นแปลกผมเบิ่งมือนี่ล่ะนกริ้ว
ครับครับโอ้พ่อเมาไม่ธรรมดา
ตัวนั้นตัวผมขายให้อาจารย์มานกแม่นบ่ ดูตลอด อาจารย์มาลงไว้ฟรีบ่
ครับ
เพิ่นเลยมาโทรมาเขามารับอยู่หน้าโรงพยาบาลพ่อง
ครับ
ผมเลยว่า500ช่วง5ตัว
ครับ
4 5ตัวอันเฮ็ด3คลิป3ตัวบ่
ครับ
ผมว่ามันจะเงื่งบ่ แต่ว่าตอนนี้มันเลยเป็นช่วงริ้วก็ริ้วเป็น10เลย
ครับริวนี่ริวยาวไปเลย
แม่น
ครับผม
มีขลมพร้อม
โอ้สุดยอดสุดยอด
เศร้าแล้วนะฝึกเอาเขาอันจับนะนกพร้อมกัน
ครับ ครับครับครับโอ้โหนี่คือเฉลยเจ้าตัวนี้หมดเลยไม่ยังไม่มีชื่อเนาะ
บ่มีเนาะนกไม้เนาะ
เรียกแต่เจ้าหลิว
บ่รู้เนาะตอนนั้นไปเลี้ยวแล้ว
เจ้าหลิวสองกักไหม
แต่ว่าตัวนี้งามเนี่ยอาจารย์ดูดิเพิ่นว่ามีเสียงมันเห็นไหม
ครับไม่ได้ยินแล้ว
แม่เพิ่นว่าหมดเสียงแล้วเพิ่นถามซื้อผม200ลงต้น
ครับ ไม่ขายให้
ผมเลยว่า ผมเลยตัวว่าว่าเป็นนกแม่ดอกพ่อว่า
โอ้มีโกหกอีกว่าเป็นนกตัวเมีย
แม่นบ่อยากได้บัดเลยถามมันว่า
ทีนี้ถามขาย150เขาไม่ซื้อทีนี้
บ่
<laughs>
ก็เลยถามมันว่ามันมีเสียงขันบ่เพิ่นเลยว่ามันมีเสียงขันน่ะ
โอ้ครับครับครับ
ร้านหน่อย
อ้าววันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าวค่ายนกพ่อเมาก็ท่านก็ไปใส่อยู่เกือบทุกวันแล้วเนาะพ่อเมาเนาะครับ
ยามว่างๆนั่นล่ะ
ครับก็ได้มาเรื่อยๆอยู่ครับ
นี่ตัวนี้ล่าสุดบักซ่องไทย
ครับ
บ่รู้ว่าเสียงไหนไปใส่แล้วก็ เอาเฟี้ยงงัวเราไปเอามันติดไหมอาจารย์
โอ้ครับครับครับ
ผมบ่ค่อยได้เฝ้าเด้ ตอนเฝ้ามันบ่ถือ
<laughs> ฮะ
ตอนเฝ้ามันบ่ถือ
โอ้ตอนเฝ้าตอนดูนกนี่มันไม่เหยียบ
บ่เหยียบเขามา 3-4 ตัวบ่เหยียบ
แต่ถ้าทิ้งหนีปุ๊บได้เลย
แม่นเนี่ย อ๋อต้องมาเดี๋ยวมาเกี่ยงงัวหน่อยเด้
<laughs> ครับ
บ่าย 3 ก็ต้องมาฟาร์มเลย
ครับ โอ้ทิ้งไว้เลยข้ามไปที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นเลย
บ่แม่นว่าบัด เอาเพียงงัวแล้ว4 โมง โอ้แต่เป็นคนพร้อมจานมา4 โมงกว่าก็ไปเอาบ่
ครับ
มันก็ถือเลยมา
ครับ
ไปต่อเราเยอะ
ไม่รู้อะไรเลย
บ่รู้
เอา
เสียงก็บ่รู้
ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับเอาละวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อเมานะครับให้ดินไปทั้งหมด3ถุงครับพี่น้องครับ
เห็นเนาะ 3 ถุงไปฝาก
ไปฝากอาจารย์แหลม1ถุงเนาะ
อาจารย์แล้ว ผมบอกไม่เลยละ
ครับ พ่อเมาก็มีเรื่อยๆอยู่ครับ
มันผ่านแล้ว นกไม่ตายหรอกผมมียา
<laughs> ครับนกไม่ตายเนาะ
แม่น
ลองชิมหรือยัง
กินแล้วคนก็บ่ตาย
ไหนล่ะผมชิมเนาะผมต้องชิมนะครับ
ชิมมึงด้วยยัง
ไม่ใช่ว่าไม่ชิมนะผมต้องชิมนะมันเค็มขนาดไหน
ชิมนี่เลย
นี่ครับ
ว่าไม่บ่เกี่ยวเขาเลย
สักนั่นนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
แม่น มันว่า ยิงกันหน้าล่ะแต่ว่า
พอดีพอดี
ฮะ
พอดีครับ
นั่นล่ะ
ไม่เค็มมากไม่เค็มโดด
ก็บ่แม่นนั่นมันเป็นกันหน้ามีปลาเขาร่ำมา
ขออภัยนะครับ พอดีอยู่เพราะว่ามันเป็นทรายผสมดินล้วน
แม่น
มันไม่ใช่ทรายล้วนๆ
แม่น
ไอ้ส่วนมากที่มันตายอ่ะที่ต้นไม้มันไม่ขึ้นคือทรายล้วนๆเลยนะครับอันนั้นทรายล้วนๆแต่อันนี้มันเป็น ทรายนะครับปนกับดินล้วนนะครับมันเลยเป็นทรายปนดินล้วนนั่นเองนะครับเอาก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้
นั่นละ
นะครับมาเจอพ่อเมาในสูตรใหม่นะครับพ่อเมาสองกักนะครับวันนี้ <laughs> นะครับก็ไว้วันนี้ก็
ต่อเรื่อง แต่ปีใหม่พอละจ้ะ
โอ้ยตั้งแต่ปีใหม่มาเลย
เดี๋ยววัน
ยังอยู่ในอาการที่ผวังอย่างนี้เลยวนไปวนมาอย่างนี้เนาะ
บ่แม่นเดี๋ยว ลูกกันเพื่อนที่บ้านมันก็สิแต่งงาน้
โอ เอา
ว่าไปจับเตียนใส่เขาเจ้าก็เอาเบียร์ให้กิน
ช่วงนี้คือ เอาเรียกไงว่าวันไหลเนาะไหลมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะครับตึงมาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
มา ครับครับ เราไม่บันละ
ครับผม เหมือนพ่อผัดนะครับก็ไว้วันนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งสร้างข้อมูลใครนะครับสำหรับผมกับพ่อเมาสองกักครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ครับสวัสดีครับ สวัสดีไปไหนครับ
โอ้ สวัสดีปีใหม่แล้วเนาะครับครับ